วันนี้ครูกุ้งอบขนมปังกระเทียมโบราณนะคะ หลังจากที่อบแล้วนะคะ เอ่อ ทุกคนนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ กลิ่นเตาอบนะคะ คือเวลาที่เราอบขนมปังกระเทียม หรือเราอาจจะทำอาหารคาวนะคะ อาจจะมีกลิ่นนะคะ ติดอยู่ในเตาอบนะคะ วันนี้ครูกุ้งมี เคล็ดลับ มีเทคนิคดีๆนะคะ ในการกำจัดกลิ่นนะคะ ในเตาอบ ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น นำขนมปังกรอบนะคะ ออกจากเตานะคะ หลังจากที่อบขนมปังกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำมะนาวนะคะ มะนาวนะคะ มาฝานเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วนำมาวางที่ถาดอบนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วแต่นะคะว่าเตาแต่ละบ้านเนี่ยจะอบได้ทีละกี่ถาดนะคะ อันนี้ครูทำสองถาดเนาะ ใส่ไปสองถาด วางลงไปเลยค่ะ วิธีกำจัดกลิ่นนะคะ โดยใช้มะนาวนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกำจัดกลิ่น เอ่อ ของ กระเทียมนะคะ หรือว่าเตาอบที่เราใช้ เอ่อ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ อย่างบางบ้านเนี่ยมีเตาอบหลายเตานะคะ อาจจะใช้ได้ไม่ทั่วถึง อาจจะปิดไว้ แล้วพอเวลามาเปิดใช้เนี่ย มันมีกลิ่นอับนะคะ มะนาวเนี่ยค่ะ ช่วยได้นะคะ ให้ทำแบบนี้เลยนะคะ เอามะนาวมาฝานนะคะ ฝานเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ เรียงนะคะ ใส่ถาด นะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันค่ะ นำมะนาวนะคะ ใส่ในเตาอบนะคะ แล้วปิดฝาเตาอบนะคะ ตั้งเวลา ห้า นาทีนะคะ หลังจากที่ครบเวลาแล้วนะคะ ห้า นาทีนะคะ ให้เปิดเตาอบนะคะ โดยแง้มนะคะ แง้มฝาเตาอบไว้นะคะ ไม่ต้องปิดสนิทนะคะ แง้มไว้นะคะ ประมาณ สอง นาทีนะคะ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วค่อยปิดไฟเตาอบค่ะ หลังจากที่แง้มฝาเตาอบครบเวลาแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าทุกคนนะคะจะทำขนมต่อหรือว่าจะทำอาหารต่อนะคะ ก็ให้นำถาดนะคะ ถาดของมะนาวออกมานะคะ แล้วก็อบขนมต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดว่าเราทำอาหารทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ทำขนมเสร็จแล้ว เราไม่ต้องการที่จะใช้เตาอบแล้วนะคะ ก็ ปิด ปิดเตาอบได้เลยนะคะ ปิดเตาอบได้เลย ปิดเตาอบแล้วก็ เอ่อ ให้แง้มนะคะ แง้มฝาเตาอบไว้แบบนี้นะคะ เอ่อ สัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่าจนเตาอบเย็นสนิทนะคะ แล้วค่อยนำถาด มะนาวออกมานะคะ แล้วก็ปิดเตาอบเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าใครจะแง้มฝาไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าระวังนิดนึงเผื่อบางทีมีจิ้งจกหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเข้าไปได้นะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ วิธีนี้นะคะ ใช้ได้ผลจริงนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลา แล้วก็ไม่ต้องหา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ วัสดุอุปกรณ์อะไรที่เอามาใช้ ให้มันยุ่งยากนะคะ ก็เรามีอยู่ในครัวก็สามารถที่นำมาใช้ได้นะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ